เอาละพี่ซิดเบเกตตอนนี้เรากลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วกลับไปอยู่กันในเกม GTA V Summer Season Roleplay ของเรานะแต่เป็นไงวันนี้นี่ไม่ใช่ real life Minecraft นะเพราะว่าขี้เกียจเล่นแล้วนะ อยากจะมาแบบว่าบุ้มบั้มคนบ้างแต่ว่าไอ้บอกว่าวันนี้นี่เราเนี่ยทำการเนียนมากเลยกูอยู่แก๊งสเปกเตอร์ด้วยมึงดู ไงสมมติมึงอยู่แก๊งครีมที่เป็นแก๊งเขาเรียกว่าพันธมิตรใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครีมไง
เป็นพันธมิตรของแก๊งสเปกเตอร์นะไอ้ตอนนี้นี่เราแฝงตัวเข้ามาในองค์กรเพื่อทำการบุกขยี้เข้าในเซิร์ฟเวอร์มันต้องเนียนแน่ๆเอ้ยเราจะมาสร้างเขาเรียกความด่างพร้อยกับแก๊งของมันด้วย
โอเค
โอเคไหมฮะเวลามีอะไรเกิดขึ้นเราทำไมแก๊งสเปกเตอร์ยิงคนมั่วอย่างเงี้ยครับ
เออ
นี่แหละมันต้องเนียนมากแน่ๆเลยวันนี้แล้วก็อยากจะบอกเลยนะว่าวันนี้นี่เราเลือกเวลาการทำการไม่ได้ดีมากๆเลยไม่ใช่วันประจำที่เราเล่นกันด้วยมันต้องเนียนมากแน่ๆเพราะว่าตอนนี้มันมีแต่ขาจรด้วยพี่
ใช่
บ้านเดี๋ยวนะเสียงรถออกมาดิขอเป็นรถยนต์นะแก๊งสเปกเตอร์ต้องขับรถยนต์เท่านั้นเว้ยโอเคเบเกตมีอะไรเดี๋ยวสนับสนุนพี่นะเดี๋ยวพวกพี่จะทำการก่อการร้ายด้วยแก๊งสเปกเตอร์และครีมเองโจลูโน่โจบาน่าผู้ดีแฝงตัวเข้าองค์กร
ยนต์นะ
<laughs> แฝงตัวเข้าองค์กรมาเฟียไปที่เรียบร้อยโอ้โหขนาดเราพีมึงเห็นไหม
เด็กใหม่แน่
อย่างนี้ <laughs> ต้องทำการตัดตอนก่อนขออนุญาตทำมันแห้งก่อน อย่าได้เล่นเลยเซิร์ฟเวอร์นี้ขอทำการตัดตอนหน่อยเถอะ
ยังสร้างตัวอยู่เลย
ฮัลโหลสร้างตัว มีความสุขจริงๆเวลาข้าพวกกี้กี้เนี่ย กำลังเปลี่ยนทรงผมอยู่อะไรมึงดูขา
ค้างเลยค้างเลย
ปุ่มค้างเลย
นี่อยู่นี่
กำลังเดินโง่เลยกำลังเดินโง่เลย ไอ้ต่อยคนโง่เลย
เออ
อันธพาลเหรอ
อันตรพานอันตรพานอันตรพาน
อันธพาลเหรอ
อันตรพานอันตรพานอันตรพานเหรอ
พวกกลัวปกครองที่นี่ถิ่นยากุซ่าไอ้สัตว์ถิ่นมาเฟียถิ่นมาเฟียไม่ได้การแล้วอย่างนี้ต้องปิดวิญญาณ
นิ่งเลยช่วงเดียว
มึงจำไว้มึงจำแก๊งสเปกเตอร์ไว้นะมึงจำไว้และออกเกมซะไอ้โง่จำไว้พวกกูแก๊งสเปกเตอร์กับครีมอย่ามาแหยมแถวนี้ไอ้สัตว์ต่อยลูกเด็กกูมึงจำแก๊งสเปกเตอร์ไว้ไอ้สัตว์ นี่เรียบร้อย discredit ไปได้หนึ่ง แค่นี้ก็ discredit ไปได้หนึ่งเขาว่ากันว่าการบ่อนทำลายบริษัทใหญ่ๆอ่ะมันต้องเริ่มจากการ discredit ไปเรื่อยๆมึงเข้าใจไหม และนี่คือสิ่งที่เราทำไงเขาเรียกว่าเป็นการกระทำที่ชาญฉลาดมากเว้ยการโจมตีอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
บุมเก็บสวยบุมดูบุมบนขวาแบบดิบนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนทำงานใช่ไหมเฮ้ยไปเก็บสวยดีกว่านี่มีคนอยู่ข้างในนี่สองคนมึงกล้าทำงานในเหมืองของสเปกเตอร์ได้ยังไงกันวะพวกโง่แก๊งนี้อย่าให้ใครเล่นทั้งนั้น
เก็บสวย เก็บสวยไง
<laughs> จะไม่วันได้เล่นเซิร์ฟนี้เพราะแก๊งนี้ของเซิร์ฟ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยโอ้ หายตัวไปได้ยังไง
เฮ้ยหายไปแล้ว
วิชามารงั้นก็เหลือแค่คนนี้คนเดียวที่น่าที่อยู่ข้างในเหมือง
โอ้โอ้โอ้
การลงเอาตายเอาเหี้ยนี่ตายเออเอาเหรออะไรตายอ่ะเอา กูได้รับเพชรแล้วอยู่ๆก็หายตัวไปตายแล้วหายออกไปเลยไม่เรียกหมอเลยเหรอออกเกมไปเลยเหรอโอ้พื้นที่หวงห้ามพิทบูได้เลยแก๊งพิทบูเนี่ยต้องเจอแก๊งสเปกเตอร์ซะหน่อยแล้วเพราะแก๊งสเปกเตอร์มาแล้วเอ้ย invade ไง invade ชักปืนออกมาเลยทุกคนนี่คือการถล่มแก๊งการถล่มแก๊งเดี๋ยวลงไปแล้วถล่มเลย
โอ้โห
เออลงไปให้มันเห็นชุดก่อนไหมให้มันชุดเห็นชุดก่อนไหมเออ
รอก่อน
บอกว่าเห็นชุดก่อน
เฮ้ยมันไม่ขยับเลยว่ะ เฮ้ยขยับแล้ว
นี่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  เอออ้าวกูว่าพ่อ
เดี๋ยวกูมึงเดี๋ยวกูมึง
นิ่งเลย
เหี้ยนี่มึงยิงนัดเดียวก็พอแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะซ้ำหาแม่มึง
โอ้โหส่งไปกันสเปกเตอร์มากันสเปกเตอร์จังวะ
คนเดียวเหรอไอ้สัตว์
เอาด่ากูเลย
มันด่าว่าอะไรวะ
อยู่คนเดียวเลยไอ้สัตว์ มาดิเป็นแม่มาดิมาดิเฮีย
แต่มันจำเสื้อเราได้อยู่แล้วเฮ้ย
เออจำได้จำได้จำได้
แน่นอนพวกนี้ขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครมาพักพวกโอ้
เฮ้ยพวกมันอ่ะ
พวกมันยิงดิยิงดิ
พักพวกเหรอ
เฮ้ยมันแจ๋วเหรอ
แหมมึงกล้าเออมึงจะมาช่วยแก๊งเออ ยิงได้ไหมยิงแค่โดนหน่อยดิ
ขยับไปขยับมาอยู่ไม่โดน
อ้าวตายแล้วเหรอ
เอานิ่งนิ่งแล้วนิ่งแล้วไอ้ตำรวจ
ไม่เยอะอ๋อโอ้ยตำรวจบ้าตำรวจบ้า
มา
เหรอพ่อหมดเพื่อนเล่นแม่มึงเหรอ
หนาวเรา
เว้ยเขากับปืนใหม่เหรอเย็ดเข้ไปไกลหน้าไปใส่เห็นหน้าว่ะไปไกลหน้าไป
โอ้
กระจอกมึงอ่ะ
อะไรมึงอะไร โอ้ยเย็ดเข้
ขโมยรถ
เดี๋ยวเจอแน่ไอ้สัตว์ แก๊งไหนวะไอ้เหี้ย
ฟัง
มึงกวนดิ
เอ้ยเขาทำแก๊งแล้วเขาทำแก๊ง
สเปกเตอร์ไอสัตว์มึงจำไว้ไอ้ควาย
จำน้ำเหี้ยอะไรสัตว์เปิดสมองไอ้โง่
เฮ้ยใครมาวะ เฮ้ย
พวก
โดนยิงตายอ่ะ
หนีหนีหนีเร็ว ยิงไม่ได้ตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตายยังไม่ตายดีกูยังไม่ตายดีควายตัว
เฮ้ยกูข้ามมาแล้วกูข้ามมาแล้วกูข้ามมาแล้ว อยู่นี่ได้ไงวะ
กาจอกกาจอก
มึงกระจอกไอ้สัตว์เย็ดเข้เก่งลุมได้ไหมล่ะ
กาจอกกาจอก
เฮ้ยพวกเหรอพวกเยอะเหรอ
พวกมันเยอะมากเลยว่ะพวกมันโคตรเยอะเลยเว้ย
เฮ้ยใครยิงล้อแล้ววะใครยิงล้อแล้ววะ
มึงช่วยทำรถให้มันเป็นก้อนโหมดดิไอ้สัตว์
โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้รถของพี่ต้องแข่ง
ยี่นี่ใครเอาเยี่ยไปเกตไอ้ยี่นี่ใครอะ
ผมคันสีเหลืองผมเนียนอยู่
ไอ้นี่ใครอ่ะไอ้นี่หมอ
ไอ้กูยิงโดนหัวปลิวเลยไอ้กูชอบไอ้นั่นมากเลยอะ ไอ้เหี้ยคนที่ด่าเราอะ
ใช่ไอ้เลข24ไง
เออมันน่าจะกลั่นออกมาหัวจากหัวใจเลยเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ใครวะไอ้เหี้ยใครยืนตายมันโดดขาวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่นี่หว่า
เฮ้ยมันแก๊งเดียวกันน่ะ
เฮ้ยมันแก๊งมันแก๊งมันแก๊ง
ใช่ใช่
ยังได้ตายอีกแล้วหมอ
เฮ้ย24 24
ยี่สิบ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 ยิงยิงยิงมันยิงมัน
เย็ดแค่
ใช่ใช่
กาจอกกาจอก
ทำนี้เฮ้ยเดี๋ยวโล
โอ้ทำอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้มันโทรอะไรกันวะ
เล่นกันดีๆไอ้เหี้ยยิงกู
เฮ้ยฮอ
กาจอกกาจอก ไป
เฮ้ยใคร
เฮ้ยเฮ้ย
ความเร็วสูงทำไมพวกมึงกระจอกจังอะ
พี่ต้องการอะไรพี่ต้องการอะไรครับ
อุ้ยเข้าหัวเลย
ต้องการอะไรพี่ต้องการอะไรครับ
ไอ้มันถามกูต้องการอะไร
ยิงมั่วครับ รู้สเปกเตอร์รู้ ขอชายเขียวเลยพวก
เฮ้ยไอ้ยี่นี่ตื่นมายิงวังมึง วัดหัวก็ยิง
หิวข้าวเปล่าหิวข้าวเปล่า
ครับ
หิวข้าวไหม
ก็นิดนึงครับ
กินตีนไหม
พระเจ้า
ทำไมตรงนี้ศพเยอะจังวะ ไอ้เหี้ยศพโคตรเยอะเลยไอ้สัตว์ นี่ใครวะตายยังวะ
อาจจะเป็นศพนะ
เอ้า เขาหลอมรวมกับต้นไม้ไปอย่างสมบูรณ์แบบเลยอะไม่มีแม้แต่ชื่อขึ้นเลยอะ
แต่คนที่เราทิ้งตอนต้นเกม
ใครมันแอบอยู่หลังกำแพงวะ
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะฮัลโหลมึงกล้าแอบแก๊งสเปกเตอร์
อะไรพี่ผมทำอะไรให้อ่ะ
ทุกอย่างอะมึงอะ
ผมทำอะไร
มันถามว่ากูทำเลยกูไม่รู้จะตอบให้กูทุกอย่างเลย ไอ้ควาย
กูทำอะไรให้มึงกูถามจริงเหอะ
ทุกอย่างอะทุกอย่างอะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรกูถามแค่นี้กูทำอะไรให้อ่ะที่กูชนหน่อยใช่มึงปะ
ทำ ทุกอย่างอะทำทุกอย่างเออกูเองอะทำไม
ไอ้ก็ขอโทษแล้วปะไม่ได้ตั้งใจปะ
กูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยิน
อ่ะถามหมอดูอ่ะพิมพ์ในแชทก็พิมพ์แล้วเห็นไม่มีใครตอบก็เลยขับไป
ไม่รู้ไม่ได้ดูขี้เกียจ
โอ้ยเหี้ย สัตว์
เฮ้ยมันเดินมาจากไกลเลยมันเดินมาจากไกลเลยเว้ย
มึงมีเพื่อนป่ะเนี่ย
อะไร
มึงมีเพื่อนเปล่า
เรื่องกูดิ
ไม่มีเหรอเป็นคนไม่มีเพื่อนอ่ะ
เรื่องกูเสือกเรื่องกับชีวิตกูอะ
ทำไมมึงนอนเหมือนหมาเลยวะ เมื่อยหลังอ่ะลงไปนอนอ่ะฮัลโหล
อย่าปากดีได้ป่ะขอร้องเหอะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะดักเกิดเหรอแล้วไงอ่ะเหมือนกล้วย
ไม่มีเพื่อนเหรอ
โอ้เขาตื่น
ควาย ข้างล่างข้างล่างออก
เอามีเพื่อนเหรอเรียกเพื่อนมาแล้วเหรอเรียกเพื่อนมาแล้วเหรอเรียกเพื่อนมาแล้วเหรอข้างล่างอ่ะเดี๋ยวเพื่อนมึง
ไม่เสือกได้ป่ะขอร้อง
เดี๋ยวเพื่อนมึงก็ตายตามมึงอ่ะมาเดี๋ยวกูยิงหัวเพื่อนมึงให้มาเอามานอนข้างๆมึงเลย
ปากดีชิบหายเด็ก ไอ้เหี้ยนี่แม่งปากดีสัตว์
เอาเร็วมาเร็วอยากโดนแล้วว่ะอยากโดนเพื่อนมึงอ่ะขอเต็ม
แล้วไงอ่ะกูทำอะไรมึงกูเถอะกูถามจริงอยู่ดีมายิงกูอ่ะ
ขอเต็มเต็มขอเต็มเต็มเบ้าหน้าเลยขอเต็มเต็มเบ้าหน้าเลยนะ
ไอ้เหี้ยนี่มึงชื่อแก๊งว่าอะไรนะ
แก๊งสเปกเตอร์ไอ้ควาย
สเปกเตอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันด่าแก๊งสเปกแล้วเว้ยพี่เยี่ยมดิสกันดีได้ยังยอดเยี่ยมเยี่ยนี่มาเพื่อนมัน นี่
เดี๋ยวมึงจำไว้นะไอ้สัตว์
จำเลยจำกูไว้จำกูไว้ดีจำกูไว้
มันโกรธ
เออเดี๋ยวกูจำไว้เลยไอ้เหี้ยแก๊งสเปกเตอร์คุย
มากเลยมึง ไอ้เชี่ยตำรวจกูยิงกูได้แหละไอ้เชี่ยดิ
มึงรอดูไอ้สัตว์
ก็จะจำจะชื่อแก๊งอย่างเดียวเลย
ใช่ก็จะจำชื่อแก๊งสเปกเตอร์เยี่ยมมากเลย ยอดเยี่ยมกูบรรลุจุดประสงค์ของวันนี้แล้วไหนเพื่อนมึงวะ
นั่นไงเพื่อนกูเต็มเลยตำรวจอ่ะมึงเห็นไหมโง่ ไอ้ควาย
โมโห
เป็นเหี้ยอะไรมึงยืนทำไมโง่
ไอ้ยเขาตื่นแล้วเขาตื่นแล้ว
ไอ้มันวิ่งมาแล้ววะ
มันไปไหนแล้ววะ
มันวิ่งหนีเข้ารถ ไอ้นี่อยู่นี่ข้างๆ อ้าวรถตำรวจยิงตาย
เอาโดนเพื่อนยิงตายเหรอ
เชี่ยโง่
เสือกไอ้สัตว์เรื่องกู
มึงเคยเกมค้างปะ
ก็เคยทำไมไม่ปกติอยู่แล้วคอมไม่แรง
แบบค้างแล้วหลุดออกไปเลยอ่ะ
ก็เคย ทำไมอ่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยค้างยัง
แบบไหนอ่ะ
เนี่ยค้างยังเนี่ยค้างแล้วเนี่ยค้างแล้ว
ยังไม่ค้างไอ้ควาย
เฮ้ย
จริงอ่ะค้างแล้วกูรู้
เฮ้ยไอ้ที่นี่แม่งทำไอดีค้างได้ไงวะ
ฮัลโหลค้างยังไอ้ควายฮัลโหล
เฮ้ยแม่งทำคอมกูค้างได้ไงวะ
ฮัลโหลคอมมึงค้างเหรอไอ้ควายฮัลโหลคอมกากเหรอคอมมึงกากเหรอไอ้ควาย
ฮะ
ไอ้พี่กูมีความสุขมากเลยพี่
ไม่แอดมินแล้วจะมาฆ่ากูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้พี่มันไม่คิดว่ามันเป็นแอดมินด้วยมันบอกถ้าเป็นแอดมินแล้วจะมาฆ่ากูทำเหี้ยอะไร
ไอ้เขาคิดว่าเราเป็นสเปกเตอร์สมบูรณ์แบบ
มึงออกไงวะ
อ่ะมึงค้างยาวเลยเพื่อนฮัลโหลมึงออกเกมได้ยังเนี่ยคอมมึงค้างเลยดิ
หายไปแล้ว
ไอ้กูมันหลงเชื่อเต็มใจว่ามันทำคอมกูค้างได้ยังไงมันพูดกับเพื่อนไอ้เหี้ย ดีจริงเลยพวกไม่รู้อีโดอีเดสุดยอดไปเลยแค่นี้เราก็ทำชื่อเสียให้สเปกเตอร์ได้สุดยอดแล้ววี ออกจากเซิร์ฟเลยคอมมันค้าง มันบอกว่าไอ้เหี้ยนี่ทำคอมกูค้างได้ยังไงวะถ้ามันเป็นแอดมินก็ไม่น่ามายิงกูป่ะ มึงคิดเหมือนกูไหมว่าคลิปนี้นี่เราไม่ได้กินอะไรแบบนี้มานานมากอะจริงๆนะมัน
ใช่ใช่อร่อยมากเลย
กูรู้สึกว่ามาม่าหมูสับมันนี่เข้มข้นมากเลยเว้ยจริงๆนะไม่เป็นเรื่องหอมอร่อยอยู่ทุกวันเลยเพราะว่าวันนี้นี่เราเจอพวกไรเดียงสาด้วยนะพี่มันไม่รู้เป็นเราอย่างแท้จริงเลยไอ้ตัวนั้นนะรู้ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่
มัน ไม่รู้เป็นพวกเราอย่างแท้จริงเลยเว้ยโอ้โหกูชอบจังเลยว่ะการมาผิดเวลามันดีอย่างนี้นี่เองก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบาบูบิตี้และเบเกตต้องขอขอบคุณขอบใจกับพระไทย thank you หน้าจุดๆด้วยครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการ opz TV หรือว่าใน channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า